รบกวนตามผมไปที่สน.ตอนนี้ด้วยครับ คุณมีหมายจับ
อะไร ฮะอย่าบอกนะ ว่า โอ้ย
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมา reaction เป็นซีรีส์ที่มาแบบตอนสั้นๆนะครับ ก็ซีรีส์ที่ใช้เวลาเขียนบทนานมาก และเราเพิ่งรู้อ๋อพี่อินดี้คือคนที่กำกับ Love Sick กับ Make It Right ด้วยนี่นาแล้วเขาแบบก่อตั้งเป็นบริษัท RECORDY Y เอ้ย RECORDY มา แล้วมีโปรเจกต์นี่ไปย้อนดูเลยว่าเขาบอกว่ามีเดี๋ยวมีโปรเจกต์ตามมาอีกทีนึง ซึ่งเฮ้ยก็น่าสนใจนะ เป็นค่ายที่น่าจับตามอง และเราก็จะมาดูกับตอนที่ 5 กัน ชื่อเรื่องว่า Winter is not the death of summer but the birth of spring <laughs> นี่คือชื่อยาวมาก ขอให้รักหาเราเจอ EP ที่ 5 กันเลย อ๋อ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นโลเดียวกันกับวัยหนุ่มด้วยป่ะ แล้วก็นักแสดงมีนักแสดงคนเดียวกันที่เล่นกับวัยหนุ่มด้วย
เองติดหนี้มาเท่าไหร่ ถึงได้มาติดคุก
ปฐมกาลสิริ
7 ล้านครับ
อ๋อตินนี่ 7 ล้าน
นี่เป็นคดีอาญาเลยนะ
คู่มือการติดคุกแบบมืออาชีพฉบับปรับปรุง 3 เดือนต่อมา อ๋อ คุณมุดดีจัง Episode 5 ปลายทางไม่สำคัญเท่าประสบการณ์ระหว่างทาง เราอยากว่ายน้ำเลยอ่ะ ไม่ได้ว่ายมานานแล้วอ่ะ ชอบ
ได้กลับบ้านแล้วนะ ดีใจด้วย แล้วก็ ไม่ต้องกลับมาอีกนะ เข้าใจ
นี่แล้วเขาก็หาเรื่องกลับมา <laughs> เดี๋ยวเขาก็หาเรื่องกลับมาอีก
บทแก้ไขล่าสุด
เอาดีๆนะเว้ย นี่กูไม่มีเงินประกันมึงแล้วนะ ที่บ้านกูเขาด่าชิบหายแล้วเนี่ย กูขอโทษนะเว้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ่ะ นี่อะไร ทำเชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย เอาเรื่องนี้ให้มันจบก่อนค่ะ
<laughs> อ๋ออ๋อขึ้นเรื่องใหม่เหรอ
นี่มึงอย่าบอกนะว่า โดนผู้ชายในคุกตกมา
อืม
มันเข้าไปแค่คืนเดียวเองนะ
<laughs> ชอบการเขิน้
โอ ยเลิกล้านก่อนค่ะ
เลิกอ่านก่อนอ๋อเลิกอ่านเลิกอ่าน
ทำงานก่อนเนาะ มา คู่มือการติดคุกฉบับปรับปรุงใหม่ อันนี้คิดถึงผู้อยู่เหรอ โอ้ย เอาบทไปอ่านค่ะ ไม่ต้อง เดี๋ยวกูถือให้ แล้วก็ คืนนี้ก็อ่านซะนะแล้วก็มีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวถามทีพรุ่งนี้ 10 โมง ไปเองได้ใช่ปะ
เออไปเอง
เช็ดมือก่อนด้วยนะค่อยจับ
จ้า
อะไรอ่ะ
คุณปฐมการสิริใช่ไหมครับ
ครับ
รบกวนตามผมไปที่สอนอตอนนี้ด้วยครับ คุณมีหมายจับ
อะไรอีกฮะ อะไรอีกอ่ะ เฮ้ย ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะ แต่ก็คือทำให้เขาไปอยู่ในนั้นอีกเหรอ
เชี่ย
แต่ทำไมถึง
เกมของแท้
เกม เออทำไมถึงเกม สองรอบอะ เขาโดนอะไรอ่ะ อ่ะโอ้ย <laughs> ลืมไปว่า เรื่องนี้จะตอนสั้นๆ feel แบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
มึงรู้เรื่องไอ้โขมปะ ที่มันติดหนี้การ1,000อะ แม่งโดนจัดยับเลยนะเว้ย
โอ้ยน้องอาร์ตดีมาก
แล้วมึงอะเอาไง
เดี๋ยวก็รู้ ตามมา ตามมาสิ
เฮ้ยแฟนเก่าปะ เออ นี่ Winter is not โอ้ยชื่อยาวมาก อืม เฮ้ยเขาทำให้อ่านแบบ ง่ายลงช้าลง
ตกลงเงินกูอะ เมื่อไหร่จะได้คืนวะ
อ่าคุณพี่ ที่อยู่
คืนดิเฮีย ญาติยังไม่มาเยี่ยม
ในค่ายด้วย
อยู่ด้วยดิเฮีย
เออ
เอาปะ
เฮ้ยสัญญานะเนี่ย
ยอดเกือบหมื่นเลยนะเฮีย เอาไงดีอ่ะ
เออ
แล้วหนูจะให้เฮียทำไงดีอะ
เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่า
เอางี้ กูจะให้มึงเลื่อนจ่ายก่อน แต่มึงอะ ต้องเอากับอีวิวให้กูดู
อ้าว
ทำได้ไหม ไม่น่ายากมั้ง
โห
ยังไง มันก็เคยเป็นเมียมึงนี่ ใช่ปะ
โห เออ โอ้ยอืม โหทำให้ดูเลยอ่ะ อืม เออ เออ ก็คือทางฝั่งตัวเอก ก็ถูกกดด้วยเหมือนกัน เนี่ยคุณพี่คนเนี้ยที่เล่นด้วย อืม น้องในค่ายอีกด้วยเปล่า นี่เจอละ นะ ตลกที่แบบทุกคนดูไม่มีอะไรทำอ่ะแบบนั่งเฉย
เด็กใหม่วะ เดี๋ยวกูจัดการเอง
ๆอืม อืม
นะ
เอาเขาเรียกน้าเหมือนกัน
นะ เด็ดขาดยัง ลุยเดี่ยวเลยเหรอ มีคู่คดีปะเนี่ย แล้ว น้าอยู่แถวไหน
สาทร
อืม
ไม่เป็นไร บ้านพวกผมอ่อนนุช น้าอยากมาอยู่ด้วยกันเปล่า
อืม
มีแต่รุ่นผมเลยนะ
โอ้โหอืม รุ่นอ่อนนุช ไอ้บ้านอ่อนนุชบ้านตอนนั้นก็บ้านฝั่งธนกับบ้านคลองเตยเนาะ
น้ามีคนซักผ้าทำงานให้ยัง ผมรับอยู่นะ พวกเนี่ย แม่งไว้ใจไม่ได้เว้ย จะให้ใครทำอะไรให้อะ น้าต้องเช็คดีๆ
อืม
แต่ผมอะ น้าไม่ต้องห่วงเลย ผมไม่เคยเสียเครดิต
ฮะ จะให้ทำอะไรให้
จองคิวผมเลยไหม
โอ้ย
ไว้ดูก่อน
ดูก่อนอะไร ให้จองก่อนใครเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
อืม
เบิ้ล
เอ้ยเขาเห็นยังเนี่ย
แล้วก็
อย่ากลับเข้ามา
ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
เออนี่ไง
เข้าใจ
แล้วพอเห็นเขากลับเข้ามาก็แบบเฮ้ย
น้ามาใหม่
อือหือ
ไม่อยากไปอยู่บ้านพวกเราเว้ย
โอ้โหไม่ เฮ้ย
โอเคเนาะถือว่าดีอยู่ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกัน มีอะไรไม่เข้าใจอ่ะถามพวกผมได้เลย
โอ้โห เฮ้ย
ยินดีให้คำแนะนำ
Winter is not the death of summer but the birth of its spring ปะ
มึงจ้องนาเขาขนาดนั้นน่ะ คือยังไงครับ ของกู ห้ามแย่งกูเห็นก่อน ใครไวใครได้ กูว่าน้าแม่งน่าจะชอบกูด้วย เคปะไม่มีการแย่งนะครับ เฮ้ยถ้านาเขาดูแลกูกูก็แบ่งมึงอยู่ดีอะ
โอ้โห โอ้โห หรอ เฮ้ยมีรูปใครอ่ะ เอ้า คัมภีร์เอ้าไบเบิลนี่ รูปไบเบิลเอ้าโอ้ยแหมอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะ
มาใหม่เหรอ กุญแจต้องให้ญาติซื้อให้ วันเยี่ยมญาติก็บอกเขาดิ
โอ้ย อืมฝนตกแหละ เอาจริงๆพอดู <laughs> ไปหนุ่มแล้วมันต่างกันลิบลับเลยแบบว่า mood tone อะมันต่างต่าง เออ โอ้ยคือทำตัวไม่ถูกเลยอะไม่รู้ว่าจะเดินเข้าไปหาดีไหมหรือว่าจะอยู่ตรงนี้ดี รีบเข้าไปเถอะค่ะ <laughs> โอ้ โห
Oh, I would always miss the sunrise.
ห้องสมุดเดือน หนึ่ง
So I'll be looking into your describe. And when the morning goes to sunset,
อ้าวทำไมเอาหนังสือไปเยอะจัง โอ้โห
you'll always be around me in the end.
แล้วก็ มีคนมาช่วยเก็บ หรือเปล่า
So glad I found someone who always be there.
อ้าวไม่มีหรอ
So I'll say,
นึกว่าจะมีคนมาช่วยเก็บ
I will always give you care and spend each day living for you, heart. I'll I will give you all you need.
อุ้ย เขา เขามาอ๋อโอ้ยคนละ
So put your trust in my arms, 'cause I'll do no harm.
อ่ะ อุ้ย
This is just the start.
โอ้ย อ้าวทำไมอ่ะ
นะ ทำบ้าอะไรเนี่ย คนไปถมที่ป่ะ
มานี่
แล้วนี่อ่านเลย เซ็กแหละไอ้เคือนเรื่อง
เฮ้ย ทำไมถึง ทำไมถึงนอนตรงนี้อ่ะ โอ้โห งงแล้วไปนอนเบียดกันตรงนั้นทำไมอ่ะ เฮ้ย
นี่โลกเกลียดเลยไอ้เหี้ย นอนไปโอ้โห ตัวก็อย่างเปียก
เดี๋ยวมาตรงนี้ทำไมอ่ะ
I will give you all of me.
โอ้ยตาย
I will give you all you need.
นี่อย่ามาเล่นกับใจ
So put your trust in
ตอนนี้คือเขาแอบจิ้นสองคนนี้หรือเปล่าถ้าเป็นเราเราก็แอบจิ้นแบบโอ้ยตายแล้ว มีโมเมนต์มาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
past. Give your love in your heart,
โอ้ย
'cause this is just the start.
เอาอุ้ยแต่เอ้ยแต่อันนี้ก็นานอยู่ ก็โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปกันต่อ ทำไมอะของหายเหรอ อุ้ยเขาอาจจะเอาไปเก็บไว้ที่เดียวกันก็ได้ เพราะเห็นว่าแบบ ของน้ำไม่มีกุญแจอะ
เชี่ยใครเอาไปวะ
หานี่อยู่เหรอนะ มา
โอ้
เอา episode 8เริ่ม โอ้ยอ่านไม่ทันอันนี้อ่านไม่ทัน อืม เออ
ไอ้เจ๊ มองหาอะไรวะ
เฮ้ยพี่คนนี้ไง
หาเสื้อ
เจอยัง
<laughs> โอ้ยแม่
เสื้อในล็อกเกอร์หายไปมีใครเห็นปะ
แล้วทำไมสองคนนี้ชอบถอดเสื้อให้ดูโอ้ย วี
ถ้าเสื้อผ้าหายอ่ะ
เฮ้ย
มันต้องโดนทำโทษด้วยใช่ไหมอ่ะ
น้องภูมิป่ะทำไมเขาหน้าเหมือนภูมิมากเลยอ่ะ
ใช่
นายอ่ะล็อกเกอร์นายอยู่ข้างเราอ่ะไม่เห็นเลยเหรอ
อ๋ออ๋อเนี่ย
ทำไมของนายไม่หายอ่ะ
นี่นี่นี่
นะ ถ้าน้าอยู่นานกว่านี้ เดี๋ยวน้าก็รู้ว่าทำไมของผมไม่หาย
เอ้า
อยากได้เสื้อคืนใช่ปะ งั้นช่วยพวกผมล้างจานหน่อย
โอ้โห
เดี๋ยวช่วยหาเสื้อ
โอ้โห
ล้างจาน เราจะได้เสื้อคืน
เออ
โกหกปะเนี่ย
ไม่โกหก ล้างจานเดี๋ยวช่วยหา
อืม เฮ้ยอย่า อ้าว ทำไมอ่ะ
โทษนะ อาจจะเติมน้ำให้
เฮ้ยทำไมถึงแกล้งกันอ่ะ เว้ย จะหลอกให้ถอดเสื้อใช่ไหม คือจะหลอกให้ถอดเสื้อใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะ ผมเอาเสื้อมาคืนน้ามีเปลี่ยนแน่นอน
อืม
น้ากลับมาทำไมอะ น้าคิดถึงผมเหรอ
อุ้ย
Sunrise. So I'll be looking into your eyes.
เฮ้ย โอ้โห
A fuzzy feeling that I can't describe.
โอ้โห เฮ้ยแล้วเพื่อนไม่ได้ยินเลยเหรอ
And when the morning goes to sunset,
ทำไมตัวละครแกล้งนายเอกอย่างเงี้ย โอ้
'cause I'll do no harm. We will.
เฮ้ย จังหวะหยุดไม่ ทำ
อ้าวน้า ผมทำตามสัญญาแล้ว เสื้อมาคืน
อืม
นายเป็นคนเอาไปเหรอ
น้าฟังนะ ที่เนี่ย ไม่มีคนแบบผมเยอะ คนเหี้ยๆนะ แต่น้าต้องสู้นะ เอาตัวรอดให้ได้ด้วย
เฮ้ย
ไม่งั้นนะ จะไม่มีความสุขเลย เข้าใจ
จะอยู่ในคุกมีความสุขได้ด้วยเหรอ
เนาะ
นายล้อเล่นปะเนี่ย
น้าฟังผมนะ
เฮ้ยเงายิ้มนะ
แต่ผมจะทำให้น้าได้รู้
ว่าความสุขเนี่ย
ว่าสวรรค์ ในนรกอะ แม่งเป็นไง
โอ้โหเอาว่ะ เฮ้ย
สู้ๆนะ ผมไปละ
อืม
สู้สิวะไอ้เจษ
ฮะ สบตากัน โอ้ยจบสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์วายเรือนจำเรื่องแรกเนาะก็เรื่องแรกของไทยยังไงก็ฝากด้วยสำหรับ เรื่อง Winter is not the death of summer but the birth of spring นี่ก็คือขอให้รักหาเราเจอ ก็มีทั้งหมด 12 ตอนแล้วมั้งตอนนี้ ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ฝาก รีแอคชั่นเราด้วย บาย